ก็เจอพี่พลใน YouTube อะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ดู YouTube ดูเพื่อหาว่าเขาเทรดกันยังไงไอ้ Forex เนี่ย เออ แล้วก็ อยู่ดีๆดูช่องอื่นอยู่แหละแล้วก็มีพี่พลแบบ pop up ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับTrader Overseas อะไรเงี้ยเอ๊ะก็เลยลองเข้าไปดูไม่ได้ตั้งใจอะไรนะก็หาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย <laughs> นะครับแล้วพอเข้าไปดูแล้ว ก็รู้สึก โอเคนะมัน ของพี่พลจะมี คลิปความรู้เยอะเยอะมากนะครับ ดูแล้วแบบ มันได้ความรู้ดีนะครับใช้ได้ใช้ไม่ได้นี่ยังไม่รู้นะแต่ได้ความรู้ดีผมก็เลย กด subscribe ไปเลย <laughs> แล้วก็ตามดูมาเรื่อยๆนะครับ <laughs> ก็ ลองตามมาดูปกติไม่ได้ใช้ Facebook นะครับก็เลยดูแต่ YouTube แล้วเห็น มีที่พี่พลสอนอะไรเงี้ยแล้วก็มีให้ดูกราฟอะไรเงี้ยแล้วก็ลองกลับมาดูที่หน้าเพจเอ้ยเห็นมีโพสต์ ที่เป็นภาพนะฮะเวลาเข้าอะไรเงี้ย ก็เอามาดู ก็ดู ก็ <laughs> พยายามเหมือนกันแกะหน้าเพจเนี่ยแหละ ตอนนั้นก็ยังงงๆคือโดยส่วนตัวไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องว่าหน้าเทรดเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็มาดูเอ๊ะเข้ายังไง คือตอนนั้นแบบ แบงค์มากไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับแล้วก็แต่ก็ยัง ติดตามดูแล้วเฮ้ยได้จริงอะไรเงี้ยนะฮะก็ดู ติดตามมาตลอดนะครับ แต่ก็ยังเทรดของตัวเองมั่วๆไปเรื่อยๆนะครับ ผมดูอยู่แค่ไม่กี่อันนะครับที่เห็นโฆษณาเยอะๆผมก็ไม่เข้าไปดู <laughs> แบบดูแล้วเหมือนแบบ พูดเกินจริงอะไรเงี้ยผมก็ไม่เอาดีกว่านะครับก็เข้าไปดูแล้วก็พอเจอYouTube พี่พลผมก็ติดตามมาเรื่อยๆนะครับไม่ได้ไปดูที่อื่นอีกเลยไอ้ที่เคยดูมาก็ไม่ได้เข้าไปดูละ นะครับ ก็รู้สึกมันโอเคนะได้ความรู้ดี จากที่ไม่เคยรู้อะไรมาเลยนะครับแล้วก็ไปลองผิดลองถูกนะฮะทำตาม ส่วนมากจะทำไม่ได้แหละนะส่วนมากจะผิด ผิดแล้วก็เทรดไปเรื่อยๆก็เสียไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ จนแบบ ไม่ไหวละนะครับ ก็ฟังเรื่องจิตวิทยาด้วยอะไรเงี้ย mindset ต้องคุมตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก็สุดท้ายก็ทำไม่ได้นะครับเลยรู้สึกว่าเฮ้ย หาครูดีกว่าอะไรเงี้ยให้ครูมาคุมดีกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยลองทักพี่พลไปว่า อยากเรียนด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็จะได้ตอนเรียนก็จะได้คลิป เนื้อหาความรู้มาดูนะครับก็ ดูง่ายครับ แล้วก็เริ่มลองทำ backtest ส่งการบ้านอะไรเงี้ยครับ แต่ด้วยความเป็นตัวเองเนี่ยนะครับบอกก่อนว่าเหมือนตัวเองตอนที่เรียนเนี่ยยังไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองเหมือนประเภทแบบประมาท แล้วก็หลงตัวเองยังติดอยู่ว่า คือก่อนหน้านี้เทรดหุ้นมาแล้วก็ได้กำไรเนาะ แต่ก็ไม่ได้มากนะครับกำไรแบบปีละ 10-20% อะไรเงี้ยแล้วก็เลยเอากำไรเนี่ยมาเทรด forex หวังรวยเร็วนะครับนั่นแหละ ประเด็นคือตรงนั้นนะครับแล้วก็เข้ามาแบบไม่มีความรู้ มีความรู้หุ้นนิดหน่อยนะครับ อันนั้นก็หุ้นก็จะไม่ใช่ทางเทคนิคอลด้วยที่เล่นนะครับจะเป็นพื้นฐานซะเป็นส่วนใหญ่มันก็เหมือนตำราคนละเล่มอะครับแล้วก็เข้ามา ไม่ได้รู้เยอะนะครับ ก็ยังติดตรงนั้นว่าเฮ้ยเราเคยทำได้เนาะแล้วพอ มาตรงนี้ก็เหมือนแบบเอ๊ะ มันก็ไม่ได้ยากไง ประมาทจริงๆเรียกเลยประมาทแล้วหลงตัวเองเลยตอนนั้นแล้วเรียนไปเข้ามาเรียน6วีคเนี่ยก็แบบ ยังไม่ได้ทุ่มเทเต็มที่นะครับพี่พลก็บอกเสมอว่า ไอจะได้ไม่ได้เข้าใจเร็วเข้าใจช้าเนี่ยมันอยู่ที่ตัวนักเรียนแต่ละคนนะ ตอนนั้นเรียนไปเรื่อยๆวีค3วีค4ก็เหมือนแบบ แรกๆก็เข้าไปเรียนหน้าห้องอ่ะหลังๆก็กลายเป็นเด็กหลังห้องไปแล้วน้องๆก็แบบ <laughs> การบ้านแบบสวยหรู win rate กัน 8-90% เรายังอยู่ 50-60 อะไรเงี้ยแล้วบาง week ก็แบบเทรดมั่วครับมีอารมณ์เข้ามาแบบเยอะมากนะครับ แต่พูดถึงว่าการเทรดเนี่ย รวมถึง mindset เนี่ยได้จากพี่พล ล้วนๆเลยนะครับเหมือนเปลี่ยนคนเลยแหละนะฮะเทรดเดอร์จาก หลับหูหลับตาเทรดอ่ะอันนี้คือมองภาพเห็นหมดนะครับเหลือแต่เรื่องจิตใจอ่ะนะครับ ต้องยอมรับตัวเองก่อนให้ได้ว่าเฮ้ยที่ผ่านมามันไม่ใช่นะอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับแล้วอย่าประมาทแล้วก็ดึงสติตัวเองทุกวันนี้ก็ยังดึงอยู่นะครับ <laughs> ยังดึงแล้วก็ฝึกกับทำ backtest เพราะที่ผ่านมารู้เลยว่าตัวเอง backtest ได้น้อยมากนะครับแล้วก็ต้องกลับไปเรียนใหม่อ่ะนะครับ โดยคลังความรู้ที่พี่พลให้มาเนี่ยแบบ คือเรียนกับพี่พลแล้วไม่ต้องไปเรียนกับใครแล้วครับ <laughs> นะครับก็แค่ทำให้ได้ตามนั้นนะครับตอนนี้ก็กำลังฝึกครับ ก็เหมือนที่เล่าไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ เป็น มีความเป็นตัวตนเนี่ยเยอะแล้วก็ประมาทนะครับแล้วก็ ถ้าเข้าพูดถึงว่าเข้ามาเทรด forex เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าได้กำไรจากหุ้นมาแล้วอยากรวยเร็วนะครับโดยที่ไม่มีความพร้อมเลยนะความรู้มีเท่าหางอึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้มโน ไป ใช้อะไรอ่ะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ซึ่งไม่ใช่นะครับ <laughs> อันนี้ผิดมหันต์เลยนะฮะเราต้องมีความรู้ที่แบบ แน่นมากแล้วค่อยจินตนาการต่อยอดจากความรู้ที่เรามีนะครับอันนี้กลายเป็นว่า ตอนนั้นเทรดแบบดู overbought oversold แบบง่ายๆเลยเด็กน้อยเลยอะนะครับเฮ้ยลงมาแล้ว ตัด30ลงมาแล้ว oversold แล้วสวนเลยครับ ไล่ไปเรื่อย30ลงมา20เอา จัดอีกลงมา10จัดอีกนะครับแล้วก็แหกไปหมดจนพอร์ตแตกนั่นแหละครับ เทรดแบบเด็กน้อยเลยไม่รู้เรื่องเลยเลยมโนอย่างเดียวอะกะว่าเดี๋ยวมันต้องดีดดีดแล้วรวยแน่ๆอะไรเงี้ยครับ มันมีที่มันเคยได้ไงนะครับซึ่งตอนนั้นมันอาจจะลงมาแล้วติด key level ซึ่งตอนนั้นไม่รู้จักนะครับว่า key level คืออะไรนะฮะเฮ้ยมันก็ลงมาแล้วมันก็ย้อนขึ้นจริงเว้ยได้ตังค์เว้ยตอนนั้น ถึงขั้นได้ถอนเลยนะครับถอนกำไรออกมา ก็เป็นหลักหมื่นแล้วเพราะเราทุนเราไม่เยอะนะครับ แล้วก็ติดใจไงเอาอีกทีนี้ละแหก พังยับเยินนะครับแล้วก็มาเจอพี่พลแล้วก็ค่อยๆปรับตัวเองขึ้นมา แล้วก็เนี่ยหลังจากเรียนกับพี่พลแล้วถึงรู้ว่าตัวเองเนี่ยประมาทแล้วก็ไม่ได้มีความรู้จริงเลยแล้วก็อย่ามองตลาดเป็นของง่ายอ่ะซึ่งมันไม่ง่ายเลยนะครับ แล้วก็เกิดความเสียหายไปแล้วนะฮะถึงมาแบบ มาตั้งหลักได้อะไรเงี้ย ตัวเนื้อหาอย่างที่บอกไปแบบเยอะครับ เยอะแต่ไม่เฟ้อนะ มันจำเป็นคือ เราอาจจะเรียนรู้ได้ไม่หมดนะครับ แค่ บางส่วนเนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับแต่ถ้ารู้ทั้งหมดเนี่ยมันก็เหมือนแบบอย่างพี่พลบอกว่ามันจะเป็นแผนที่ผืนใหญ่เลยนะครับมันจะดูประกอบกันมันก็จะทำให้เราไปถึงจุดหมายได้แบบมั่นใจมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรา ยังความสามารถเรายังไม่ถึงอ่ะนะครับก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับ ดีครับผมว่าเนื้อหาดีก็ย้ำอีกทีอย่างที่บอกเมื่อกี้ คือเรียนกับพี่พลแล้วผมว่าไม่ต้องไปเรียนกับใครแล้วแหละนะครับ แล้วเรื่องการตรวจการบ้านใช่ไหมฮะก็ ดีครับ คือผมไม่รู้นะคือผมไม่ได้เรียนที่ไหนเลยอ่ะนะครับมาเจอพี่พลแล้วก็ ผมว่าครูคนนี้แหละน่าจะเอาอยู่ <laughs> แล้วก็ได้ฟังที่สอนแล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งผม กำลังแบบชั่งใจอยู่ว่าเรียนดีไม่เรียนดีแล้วก็ลองเข้ามาดูเนี่ยสัมภาษณ์นักเรียนแล้วทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วพูดด้วยแบบ จริงใจอะครับไม่ได้แบบเตรียมมาหรืออะไรเงี้ยฟังแล้วโอเคมากเลยก็เลยลองทักมานะครับ แล้วก็ดูเรื่องการบ้านก็ทำอย่างที่บอกไปว่าคือถ้าตัวนักเรียนเองอ่ะตั้งใจทำแล้วก็มุ่งมั่นจริงๆอ่ะมันจะเห็นผล อย่างน้องๆในคลาสเดียวกันเนี่ยโอ้โหผมแบบ นับถือเขามากอะไรเงี้ยนะครับแต่ละคนผมเองยอมรับเลยสุดท้ายต้องกลับมายอมรับตัวเองว่าเฮ้ยไม่ใช่อ่ะเรายังไม่ได้เท่าเขาเราก็ต้องกลับมาฝึกใหม่นะครับ วางตัวตนที่ผ่านมาซะนะครับยอมรับต้องยอมรับแล้วก็ฝึกฝนฝึกฝนนะครับจนกว่าจะได้ พี่พลก็พูดเสมอว่า ช้าเร็วเนี่ยมันไม่เท่ากันมันอยู่ที่ตัวเรานะครับ แล้ว เราก็ทำงานส่งไปผลงานออกมาไม่ดีเลยนะครับรู้สึก เฟลอย่างที่บอกก็คือ กลายเป็นเด็กหลังห้องไปเลยแหละนะครับ <laughs> แล้วก็แต่ก็ไม่ได้ท้อนะ แล้วก็มีแอบแบบพี่พลก็บอกเนาะมันต้องมีอิจฉาแหละเนาะเห็นเขาทำได้ขนาดนั้น แต่อิจฉาแล้วไม่ได้ไปอะไรเขานะ เอามาเป็นแรงนะครับว่าเฮ้ยเขายังทำได้กันหมดเลยทำไมเราจะทำไม่ได้แล้วพี่พลก็ย้ำเสมอว่า ทุกคนทำได้แล้วก็เนี่ยพี่พลก็สอนแบบเนี้ย สอนมาทุกรุ่นก็แบบเนี้ยเขาก็ทำได้กันหมดใช่ไหมเพียงแต่ว่าจะช้าจะเร็ว เราก็เลยกลับมาแบบ ฝึกฝนนะครับให้เวลากับเนื้อหากับการทำงานมากขึ้นนะครับ การตรวจงานเนี่ย ผมโอเคนะผมไม่ได้เรียนที่อื่นผมไม่รู้ที่อื่นเขาสอนกันยังไงตรวจกันยังไงแต่ผมว่าน่าจะน้อยที่ที่ตรวจแบบนี้นะครับ แล้วเวลาตรวจเนี่ยก็คือไม่ใช่ดูแค่ เข้าถูกเข้าผิดนะฮะ TP Stop Loss อะไรเงี้ย ทุกคนก็จะแทรกเนื้อหา นะครับความรู้นะครับ ซึ่งความรู้นี่ไม่ใช่ว่ากักไว้นะก็คือที่ให้มาแล้วนั่นแหละนะครับแต่บางคนยัง แบบ ดูผ่านๆหรืออะไรเงี้ยก็มาย้ำกันในตอนตรวจการบ้านอีกผมก็ได้หลายเรื่องนะครับที่ย้ำกลับเข้ามาแล้วก็ให้กลับไป บางทีมันจำได้เนี่ยตอนที่พี่พลมาตรวจการบ้านเนี่ยไอเนื้อหาอันเนี้ยนะครับดูเองบางทีไม่ดูผ่านไปตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ถือว่าผมว่าโอเคมากๆเลยครับครับ ครับเพียงพออย่างมากมายครับ <laughs> ก็คืออย่างที่บอกไปแล้วความรู้เนี่ยเป็นคลังความรู้แบบไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเรียนรู้ได้ทั้งหมดเนี่ยผมว่า โอ้โห สุดยอดแหละแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคือแค่บางส่วนเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เอามาเทรดเพื่อสร้างรายได้ได้แล้วนะครับหลักๆก็คืออยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็ mindset ตัวเองต้องคุมให้ได้นะครับ เป็นจริงครับ เคยเห็นครับเคยทำได้ครับ <laughs> แล้วแบบตกใจครับเฮ้ยเป็นไปได้ทำได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ยังทำได้น้อยนะครับก็คือต้องฝึก อันนี้ทำได้จริงครับ ก็ สุดท้ายแล้วมันต้องกลับมาที่ความรู้เราต้องมีความรู้นะครับแล้วมันจะมองภาพชัด เข้าใจนะครับแล้วก็ฝึก นะฝึกให้ภาพนั้นมันเกิดให้มันจำให้มันเข้าหัว นะครับแล้วการันตีครับ ที่ว่าเข้าได้คมเข้าแล้วพุ่งสต็อปสั้น ของจริงครับ 100% ครับ โอ้โห เหมือนที่บอกไปแล้วนะ เหมือนเปลี่ยนคนนะครับ <laughs> จากก่อนหน้านี้แบบหลับหูหลับตาเทรดมโนอย่างเดียวเลย ความรู้เท่าหางอึ่งนะครับ อันนี้กลับกันเลยนะครับ เอาความรู้มาตั้งก่อนนะครับ แล้วก็ ฝึก นะครับ ฝึกจากความรู้ตรงนี้นะครับ ให้ได้นะฮะ ก็คือ เรียกว่าพัฒนาขึ้นหน้ามือเป็นหลังมือแหละ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราตอนนี้เทรดได้กำไรแล้วนะยังนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย เป็นรู้แล้วนะครับ มีแผนที่มีทางเดินแล้ว นะ มีแนวทางแล้ว ก็เหลือแต่ความต้องฝึกฝนให้ได้ตามนั้นตามทางที่พี่พล สอนไว้นะครับ แล้วก็เรื่องของจิตใจเนี่ย ไม่มีใครทำอะไรเราได้เนี่ย ก็ต้องตัวเราเอง แต่เรื่องจิตใจเนี่ย คือผมก็ได้จากพี่พลนะครับ มาเรียนแล้วเนี่ย คือรู้ว่าต้อง mindset ต้องเป็นยังไงนะครับ ต้องอย่าเทรดมั่วนะครับ ไม่สวนอย่างเงี้ย แล้วก็ เก็บเงินนะครับ เทรดเก็บเงิน พอได้เงินแล้วต้องหยุดนะครับ3เทรด5เทรดอะไรแค่นี้ หรือว่าไหนเสียเนี่ย เสีย2ไม้จบ จบคือจบ ต้องไม่กลับไปแก้แค้นเนี่ย เมื่อก่อนจะตรงข้ามอย่างนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็แบบ <laughs> ยับเยิน เหมือนแบบสะบักสะบอมมาเนี่ยมาหา ได้ครูนะครับ ฝึกฝนให้นะ แล้วก็ แต่สุดท้ายต้องอยู่ที่ตัวเราอะแบบ รู้หมดทุกอย่างแล้วอะ ครูบอกมาหมดแล้วอะ ทำได้ไหมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่ แต่รู้สึก แฮปปี้มากครับ <laughs> มองเห็นทางสว่าง ครับผม เหมือนที่พูดไปทั้งหมดนะครับ ก็คือแบบ เปลี่ยนชีวิตนะครับ เปลี่ยนชีวิตผมเลยนะครับ ก็คือจากเทรดแบบ มโนอย่างเดียวเลยนะฮะใช้จินตนาการอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีหลักการใดๆทั้งสิ้นนะครับ โค้ชพลเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ บอกเราทุกอย่างนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ แล้วบอกแต่เรื่องจริง บอกจากประสบการณ์จริงที่ทำผ่านมาแล้วนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ก็ คือโชคดีนะครับ ที่ได้มา เรียนกับโค้ชพล แต่แบบ มาช้าไปหน่อย <laughs> เจ็บตัวไปแล้วนะค่อยรู้สึกตัว อย่างที่บอกเรา Forex ตลาดมันเหมือนภาพลวงตา เราแบบ ก็เคยเทรดหุ้นได้เงี้ย อันนี้สำคัญเลยนะครับ ผมว่าถ้ามือใหม่เนี่ย มาแบบซิงๆเลยไม่รู้อะไรเลยเนี่ย น่าจะโอเคมากกว่านะครับ แต่พอเราไป ได้กำไรตรงนู้นตรงนี้มาเนี่ย แล้วแบบ มันติดอ่ะ คิดว่าแน่ไง ประมาทนะครับ อันนี้ต้องเตือนตัวเองดีๆเลยนะครับ จะเข้าไปที่ไหนที่ใหม่ๆเนี่ย เราไม่รู้ทิศรู้ทางเลยเนี่ย เราก็ยังไงก็ไม่รอดนะครับ ถึงบอกว่าเรามีไฟฉายมาอันนึง มันจะมืดแค่ไหน เราก็ส่องเห็นทาง มันก็ไม่จริงเลย นะครับ ก็ต้องมีผู้รู้ ดีสุด เป็นทางลัดที่แบบสุดยอดนะครับ อืมถ้าพูดถึงว่าเรียนที่อื่นพอดีอย่างที่บอกไปผมไม่เคยเรียนที่อื่นเลยมาเจอพี่พลเลยก็ เลือกจากเนี่ยนะครับดูผลงานพี่พลนะครับ งานใน YouTube นะครับ แล้วก็ที่สัมภาษณ์นักเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงหลังนี่เห็นพี่พลทำ ซีรีส์ออกมานี่ <laughs> ประทับใจมากนะครับพี่พลขยันมากแล้วก็ทำ คือ เหมือน เจตนาดีครับก็เลยแบบ แล้วก็ถ้าพูดถึงว่าถ้ากลัวว่าจะเหมือนที่อื่นผมก็บอก ไม่ได้เหมือนกันว่าที่อื่นเป็นยังไงเนาะแต่ผมประทับใจที่นี่แล้วก็อย่างที่บอกไปเรียนที่นี่จบแล้วก็คือไม่ต้องไปหาเรียนที่อื่นแล้ว นะครับ แล้วเรื่องว่าจะเรียนแล้วไม่เข้าใจเนี่ย เข้าใจนะครับแต่ว่า มันจะเข้าใจระดับไหนใช้งานได้แค่ไหน อย่างยกตัวอย่างตัวเองเนี่ยเข้าใจหมดเลยนะครับแต่ยังใช้งานไม่ได้ยอมรับเลยนะครับสุดท้ายก็ต้องกลับมาดูตัวเองแล้วก็ต้องฝึกนะครับผมว่าจะเรียนที่ไหนก็แล้วแต่แหละต้องฝึกแต่ที่เนี่ยจะดีก็คือ ยังไงซะนะครับเราก็ยังมีพี่พลที่แบบ ไม่ทิ้งแหละก็ให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับ ก็ สามารถไลน์คุยกันได้แล้วก็เวลาเรียนเนี่ยก็จะเรียนเป็นกลุ่มใช่ไหมกลุ่ม coaching เนี่ยก็เป็นกลุ่มเราก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มทุกวันนี้ก็ยังคุยยังแชร์อะไรกันอยู่นะครับ ก็ผมว่า ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเรียนกับพี่พลแล้วจะไม่รู้เรื่องเนี่ยนะครับแล้วก็ ยิ่งมาเรียนเร็วผมว่ายิ่งดี <laughs> ไม่ต้องไป ดำน้ำเองนะครับมาฝึกว่ายน้ำให้แข็งๆที่นี่ก่อนแล้วค่อยไปว่ายน้ำ <laughs> ดีกว่านะครับ คนที่ก๊อปปี้วิชาไปสอนใช่ไหมครับ ผมว่าสอนยังไงก็ไม่เท่าพี่พลนะครับ แล้วก็จะบอกอะไรเขาไหมก็จะบอกเขาว่า อยากฝากว่าที่ก๊อปวิชาพี่พลไปสอนเนี่ย เขามีเจตนาอะไรนะครับแล้วก็ผมว่าถ้ามาบอกกับพี่พลก่อนเนี่ยว่า อยากได้วิชาพี่พลไปถ่ายทอดต่อเนี่ยก็คือมาคุยกับเจ้าของวิชาก่อนนะครับ ผมก็ว่าพี่พลก็ไม่ได้หวง นะครับแต่ต้องคุยกันให้รู้เจตนานะครับแล้วก็ เหมือนถ้าเจตนาดีนะครับอยากช่วยเทรดเดอร์คนอื่นๆให้ อยู่รอดได้อะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นทีมพี่พลไปก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมว่าถ้ายังไงก็ต้องมาคุยกับ เจ้าของวิชาก่อนนะครับให้เคลียร์ว่าเราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเจตนาไม่ดีก็อาจจะไม่ทำไม่ดีนะครับแล้วก็ถ้ามีใครที่เผลอไปผมว่าไม่ต้องเผลอหรอกครับ ผมว่าหน้าพี่พลนี่เห็นชัดมากเลยจะไปเรียนของคนอื่นทำไม บางคนเนี่ยเขาไม่เปิดหน้านะเออผมเห็นหน้าพี่พลแล้วแบบ คือมันเห็นถึงความตั้งใจแล้วความจริงใจเนี่ยเวลาแค่ดูใน YouTube นะเออแล้ววิชาที่สอนเนี่ยเฮ้ยมันของจริงว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ผมว่าหาเทรดไอ้หาเพจพี่พลหรือดู YouTube พี่พลมันหาง่ายกว่าของคนอื่นที่ก๊อปปี้พี่พลไปนะเออถ้ามาเจอแบบ อะไรอ่ะ เรียกว่าอะไรต้นตำรับแล้วอ่ะจะไปหาฉบับก๊อปปี้ทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม